สื่อแม่งชอบเอาสื่อส้มเอาเรื่องของส้มอ่ะเอาเรื่องของก้าวไกลออกมาตีแผ่นู่นนี่นั่นโอ้โหโคตรเก่งโคตรเท่เก่งมาก เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะแต่เรื่องดีๆอย่างเงี้ยของรัฐบาลคือไม่ออกมาออกอ่ะ หรือมันเป็นข่าวช่วงไหนช่วงเศรษฐกิจเหรอช่วงเศรษฐกิจผมก็ไม่เคยเห็นนะ จะมาบอกว่าเฮ้ย ตอนนี้ราคายางชาวบ้านชาวนาดีใจข้าวได้ราคาอ้อยได้ราคามันสำปะหลังได้ราคา พืชผลทางการเกษตรได้ราคาชาวบ้านเฮผมไม่เห็นออกมาพูดเลย หรือมีข่าวช่องไหนออกบ้างอ่ะพี่น้องกดมาดูให้ผมหน่อยมีข่าวช่องไหนออกบ้างพิมพ์มาได้ฮะ เดี๋ยวผมจะไปไล่ดูคอมเมนต์ พิมพ์มาได้ฮะสื่อช่องไหนที่เขาเอาข่าวเรื่องนี้มาพูดหน่อย อะไรที่เป็นผลดีกับประชาชน อะไรที่เป็นสิ่งดีๆนะครับของรัฐบาลที่รัฐบาลทำเนี่ยมีไหมมีไหมผมถาม มีเปล่าช่องไหนออก แม่งผมเห็นแต่แม่งไป ให้ความสำคัญกับ เรื่องของพรรคก้าวไกล ถลกหนังรัฐบาลฉีกนู่นนี่นั่นรัฐบาล ซัดนายก ซัดรัฐมนตรีนู่นนี่นั่น แล้วก็ไปต้องจับผิดแม่งแต่นายกผมก็เห็นสื่อแม่งมีแค่เนี้ยแล้วก็ไปอวยก้าวไกล อวยขี้แตกขี้แตนเลย เฮ้ยบางทีรัฐบาลถ้าทำอะไรไม่ถูกกูก็ด่ารัฐบาลเหมือนกันนะ แต่ทำไมพวกมึงสื่อแม่งเสือกไป โอ้โหจะพูดยังไงดีอ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าเราเป็นปฏิปักษ์กับสื่อแต่คือผมได้พูดตามด้วยความจริงไง ผมเลยไม่เห็น หน้าฟีดหน้าเพจข่าวยัง ฮอตไลน์ช่องนั้นช่องนี้เพจนู้นเพจนี้ ช่อง โทรทัศน์อะไรต่างๆมันมีอะไรนะมันมีเพจของเขาใช่ไหมทำไมไม่โพสต์บ้างอะทำไมไม่มีอะมีแต่โอ้โหสสก้าวไกลสิริกัญญาเหนืออุ้งอิงอย่างเงี้ยซัดโอ้โห เทียบกันแล้วไม่ติดโอ้โหไปอวยกันชิบหายไม่ป่วงเลยคืออวยตัวบุคคลสสอวยสสเป็นตัวบุคคลเลย กูไม่เห็นสื่อช่องไหนอวยรัฐบาลเลยไม่เห็นเชียร์รัฐบาลเลยมันเป็นเหี้ยอะไรกันมันเป็นเหี้ยอะไรก่อนคือหรือว่ารัฐบาลเพื่อไทยนี่สื่อแม่งไม่เอาเลย ฮะ สื่อแม่งไม่เอาเลยแม้แต่ช่องของตัวเองช่องของสื่อทางรัฐบาลเดี๋ยวนี้แม่ง ไอ้เหี้ย จะพูดอะไรทีแม่ง คือเหมือนคนไม่ให้ความสำคัญน่ะ เอ้ยมันคือผมสงสัยไงผมสงสัยผมเพียงแต่ตั้งข้อสงสัยสังเกต ว่าจะมีแต่เรื่องราวอะไรที่แม่งถ้าเป็นเรื่องราวที่โจมตีรัฐบาลนี่แม่งโอ้โหแม่งออกจังเลยอ่ะ ข่าวนะ ไม่เห็นเชียร์รัฐบาลเลยวะมันเป็นอะไรวะ งง คืองงไง คือบางอย่างบางเรื่องเนี่ยประชาชนบางคนเขาก็อยากติดตามว่ารัฐบาลเฮ้ยตอนนี้มึงทำอะไรไปบ้างแล้ว มึงทำอะไรไปบ้างแล้วมึงทำอะไร ไปถึงขนาดไหน คืบหน้าไปขนาดไหน ถูกป่ะแล้วอย่างไอโครงการแลนบิดเนี่ยผมยังไม่ได้ข้อมูลนะถ้าผมได้ข้อมูลโครงการแลนบิดมานี่เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟัง อาจจะพูดให้พี่น้องฟังแบบยาวๆเลยเพราะว่าผมไม่เชื่อ อะไรว่าของอะไรสิริกัญญาที่ออกมาพูดเรื่องแลนบิดอ่ะคือแม่งบิดเบี้ยว เอาข้อมูลเดิมๆ เอาข้อมูลตั้งแต่ปี 2020 มาพูดกับปี 2023 คือแม่งผิดเพี้ยน บิดเบี้ยวอันนี้บิดเบี้ยวจริงคือผมยังไม่ได้ข้อมูลมาเดี๋ยวผมไปค้นข้อมูลก่อน ผมต้องไปดูก่อนครับแล้วก็มาว่ากันแต่ไอสิ่งที่ย้อนแย้งมากที่สุดนั่นก็คืออะไรรู้ป่ะสิ่งที่ย้อนแย้งมากที่สุดนั่นก็คือไปเปรียบเทียบสิงคโปร์ ไอเรื่องแลนบิดเนี่ย นะผมพูดไปเรื่อยแหละนะไอเรื่องแลนบิดเนี่ยไปเปรียบเทียบกับสิงคโปร์นะครับแต่บอกว่าช่องมาลากายังไม่เขาเรียกว่ายังไม่หนาแน่น นะแต่สิงคโปร์เขาทำแล้วสิงคโปร์เขาทำท่าเรือเพิ่มนะฮะแต่บอกว่าไทยไม่สมควรจะทำเพราะว่าอะไรวะเพียงพูดง่ายๆว่ามันไม่หนาแน่น ปะโท อะไรวะ คือโคตรย้อนแย้งไง <laughs> โคตรย้อนแย้งเลยย้อนแย้งมาก คือถ้ามันไม่หนาแน่นแล้วสิงคโปร์จะสร้างท่าเรือเพิ่มทำเหี้ยอะไรวะถามจริง ถามจริง ช่องแคบมะละกาไม่งั้นสิงคโปร์จะสร้างทำเหี้ยอะไรอะท่าเรือถ้าบอกว่าประเทศไทยยังไม่หนาแน่น ก็ถ้ามีแลนบิดเนี่ยผมก็บอกได้เลยว่าแม่งถ้ามาตัดตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้มาจอดพักทำเป็นท่าเรือแลนบิดขนาดใหญ่แล้วก็มีอะไรที่เป็นอุตสาหกรรมเอาตู้ไปลงเอานี่ไปลงขนส่งขายของทางรถไฟรางคู่วิ่งเข้านะครับช่องแคบมะละกาแล้วไปนู่นไม่ต้องอ้อมไกลเดินออกแปซิฟิกนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดโอ้โหไอ้เหี้ยผมถือว่าประเทศไทยนี่แม่งจะแบบโคตรจะเจริญเลยนะถ้ามีแลนบิด แต่เผอิญฝั่งก้าวไกลแม่งเสือกค้านไม่เอา เอ้ยเป็นเหี้ยอะไรก่อนไม่อยากได้แลนบิด ไม่อยากได้แลนบิดหรือเป็นเพราะว่าพวกมึงไม่ได้ทำเอง อันนี้ไว้ก่อน แต่ของรัฐบาลชุดนี้ผมได้ยินแว่วๆ เรื่องแลนบิดเนี่ย รัฐบาลไม่ได้เป็นคนทำนะฮะแต่จะดึงเอกชนมาลงทุนจะดึงต่างชาติมาลงทุน ผมได้ยินมาแค่นี้ เชื่อแน่ว่าเขาจะดึงต่างชาติมาลงทุน นะครับหลายแสนล้านหลายล้านล้านบาทเลยนี่แหละแล้วก็มาทำเรื่องของแลนบิด แล้วก็เก็บภาษีไปดิ เขามาทำแล้วก็เก็บภาษี มีการสัญญาอะไรกันว่าก็ว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับของประเทศไทยแล้วก็เราก็มีหน้าที่เก็บภาษีจากพวกนี้เข้ามาแต่การลงทุนให้เป็นของต่างชาตินะครับแล้วก็เอกชนเข้ามาร่วมลงทุนกัน ผมได้ยินมาแค่นี้ดังนั้นผมพูดเยอะไม่ได้ เพราะว่าถ้าพูดไปเดี๋ยวมันจะบิดเพี้ยนบิดเบี้ยวเหมือนกับสิริกัญญาเขา ผมเลยก็บอกว่าต้องรอข้อมูลที่มันชัดเจนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแลนด์บริดจ์อันนี้พูดไปเลย นะครับถ้าพูดง่ายๆต่อไปเนี่ยถ้ามีแลนด์บริดจ์นะครับไม่ว่าสินค้าเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งจะต้องแบบ คือทั้งภาคเหนือภาคใต้จะต้องมารวมกันแล้วส่งกันมากระจายคือมันจะกระจายไปทั่ว ทุกภูมิภาคของประเทศไทยเรา นะครับสินค้าที่เป็นส่วนใหญ่อะไรที่แม่งสำคัญมันก็จะมาลงที่นี่แล้วก็เป็นที่พักของท่าเรือตรงต่างๆของเรือประเทศต่างๆมันจะตัดจากที่จะต้องไปอ้อมไกลๆจะต้องมาตัดอยู่แค่ตรงนี้โอ้โหแล้วคิดดูดิ นะครับแล้วมีไฟฟ้ารางคู่เสริมทับเข้าไปอีกโอ้โหความเจริญมันจะไปถึงไหนวะ นี่คือยุทธศาสตร์ชาติ20 ปีเว้ย นี่คือยุทธศาสตร์ชาติ20 ปี นะครับมันก็เหมือนกันอ่ะมันก็คงจะต้องมาสอดคล้องกันกับงบประมาณที่รัฐบาลชุดนี้เขาทำไว้ บางทีหน้าตามันอาจจะเหมือนกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ <laughs> บางคนก็บอกไงมันอาจจะเหมือนหน้าตาของพลเอกประยุทธ์นั่นก็คืองบประมาณปี66มันอาจจะหน้าตาเหมือนกัน แต่ผมก็เข้าใจได้นะผมไม่ได้เข้าข้างตัวเองหรือไม่เข้าข้างรัฐบาลนะผมก็เข้าใจได้คือเขาต้องการงบตรงนั้นเพราะมันเป็นงบผูกพันแล้วเราก็เอาไปนะครับดำเนินการในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติ20 ปี อันนี้ผมเข้าใจได้ในมุมผมผมเข้าใจอย่างนี้นะครับใครจะเห็นมุมต่างก็แล้วแต่เถอะแต่ว่า นั่นก็คือสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้กำลังทำ อะไรที่มันเกลี่ยงบประมาณนั้นได้มาก็เอามาทำอีกงบโครงการหนึ่งนโยบายหนึ่ง นะครับซึ่งพรรคร่วมรัฐบาลก็เขาก็ต้องเห็นด้วยกันนั่นแหละ เกลี่ยจากตรงนี้มาเท่านี้มาเท่านี้เสร็จปุ๊บให้มันได้ 56,000 ล้านแล้วก็มาแจก 10,000 ดิจิตอล <laughs> อันนี้ผมเข้าใจอย่างนี้ไง ก็ มันจะไปผิดที่อะไรล่ะก็กูเข้าใจอย่างนี้ถ้ากูเข้าใจอย่างนี้ก็กูถือว่าเข้าใจด้วยตัวกูเองแต่ถ้ามันมีข้อมูลใหม่ๆขึ้นมา เราก็ไปรับฟังเขาก็ถูกไง กูไปผิดตรงไหนอ่ะถูกปะล่ะ ถ้าคนเขาคิดจะทำอ่ะ แต่งบประมาณมาเท่านี้อ้าวตรงนี้ เอาไปเท่านี้นะอันนี้ไปเท่านี้เดี๋ยวกูขอมาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ปุ๊บมาหยิบปุ๊บเอามาทำเป็นหมื่นดิจิตอล แล้วก็แจกเดือนพฤษภาแต่น่าเสียดายนะงบประมาณไปได้เดือนพฤษภา <laughs> อาจจะเลยกำหนดนิดนึงแต่อยากจะบอกว่า 10,000 ดิจิตอลได้แน่นอน 10,000 ดิจิตอลได้แน่นอน มีแน่นอนนะ น่าจะเป็นหลังๆพฤษภานิดนึงพฤษภามิถุนาเอาต่อให้นิดนึงอ่ะ ต้นเดือนมิถุนาแล้วกัน เพราะงบประมาณมันต้องรอไปถึงเดือนพฤษภา เท่าที่ผมดูมาเนี่ยถ้าผมดูถ้าผมอ่านนะ หนึ่งวาระวาระแรกผ่านแล้ววาระสองวาระสามแล้วโปรดเกล้าโปรดเกล้าเสร็จปุ๊บก็นู่นแหละใช้เวลา 3-4 เดือนแล้วก็งบประมาณก็จะออกมามันล่าช้า ล่าช้าเพราะเหี้ยอะไรก็ไปดูเอาเองแล้วกัน ล่าช้าเพราะเหี้ยอะไรก็ไปดูเองแล้วกันนะสำหรับงบประมาณปี67อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะใครอยากรับก็รับไป ก็ทำงบประมาณช้า ไม่ต้องมาบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ทำช้านะไม่ใช่ มันมาจากไอ้เรื่องเหี้ยอะไรที่แม่ง เลือกตั้งแล้วไม่ชนะเลือกตั้งนี่แหละ ไปดูกันเอาเองแล้วกันเพราะผมไม่อยากพูดเยอะ นะคนเรามันก็รู้อยู่แล้วเราโตกันแล้ว นะไม่ต้องลากไม่ต้องเหี้ยอะไรบางพรรคการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลแม่งยังบอกให้รอ10 เดือนเลยไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ต้องมีงบเหี้ยดูดิดูใจคอแม่งดิพรรคก้าวไกลเห็นไหมก็ดูใจคอพรรคก้าวไกลเองแล้วกัน เขายังบอกให้รอ10 เดือนเลยดีนะถ้าเพื่อไทยไปรอไปบ้าประสาทแดกกับพรรคก้าวไกลด้วยสงสัยนี่ประชาชนแม่งตายห่าเลยไม่ต้องทำเหี้ยอะไรงบประมาณที่เหลือๆนิดๆหน่อยๆจากกระทรวงต่างๆแม่งก็ทำอะไรมากไม่ได้ประเทศไทยแม่งก็เป็นง่อยพอดีเหี้ยไม่ต้องทำเหี้ยอะไรกันเลยถ้ารอ10 เดือนไอ้สัตว์ถูกป่ะสมควรแล้วที่ต้องสลัดสัตว์ออกไปจากพรรคเพื่อไทยแล้วมารวมกันจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยที่เป็นรัฐบาลอยู่ทุกวันนี้เห็นไหม314 เสียงนะแต่สงสัยนิดนึงนะสงสัยนิดนึงทำไม314เสียงแม่งผ่านแค่311วะอีก4เสียงไม่งดออกเสียงเว้ย เข้าใจได้นะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร อาจจะบอกว่าถ้าเป็นแม็กซิมัมเต็ม314เสียงเลยก็นะเสียงรัฐบาลข้างมาก อย่างว่าแหละช่างแม่งเหอะนะครับยังไงก็ผ่านอยู่แล้วเพราะว่าเสถียรภาพของรัฐบาลชุดนี้314เสียงไม่น่าพลาดสำหรับงบประมาณปี67แต่ก็น่าจะไปได้นู่นแหละเนาะเดือนพฤษภาเสร็จปุ๊บถ้ามันได้ขึ้นมาก็ 10,000 ดิจิตอลก็คงจะได้มิถุนา อันนี้คิดแค่นี้ผมคิดแค่นี้ผมไม่ได้ไปอะไรเยอะเพราะผมไม่รู้หรอกมันก็อยู่ที่รัฐบาลเขาจะเอาแบบไหนอยู่ที่ว่าพรรคเพื่อไทยแล้วก็นายกเขาจะเอาแบบไหนเขาจะแจกยังไงนะสำหรับการกระตุ้นเศรษฐกิจเงิน 10,000 ดิจิตอลแต่ผมเชื่อว่าได้แน่นอนไม่ได้นี่ชิบหายนะ ไหนๆก็พูดมุมบวกไปแล้วพูดมุมลบบ้าง ไม่ได้นี่ชิบหายเลยนะ ชิบหายยังไงอ่ะ เพื่อไทยเสียรางวัด ชิบหายทั้งรัฐบาลน่ะ อะไรหรือเปล่า เพราะว่าถือว่าพวกท่านเป็นเรือลำเดียวกัน ถูกไหม ถ้า เพื่อไทยแกนนำจัดตั้งรัฐบาล และนายกเศรษฐาก็มาจากเพื่อไทยและเสือกทำไม่ได้เนี่ยตามที่พูดเนี่ย ผมบอกตรงนะ ชิบหายเกิด ชิบหายเกิดนะครับ ด่ากันทั่วบ้านทั่วเมืองอะ เอากูไม่เชื่อหรอกไอ้เหี้ยกูไม่เชื่อขนาด FC เพื่อไทยด้วยกันเองมันก็ยังด่ากันเองเลย จะบอกไว้ให้ ไม่ต้องมาเถียงกูหรอก FC เพื่อไทยด้วยกันเองแม่งมาด่ากันเองเลย ถูกเปล่า แล้วนับภาษาเหรอ FC เพื่อไทยจะไม่ด่าเพื่อไทยอ่ะ ก็อะไรอ่ะอย่างกูเนี่ยแม่งเป็นนายแบกไงแล้ว กูแม่งไปพูดทั่วบ้านทั่วเมืองไอ้เหี้ย เพื่อไทยทำสำเร็จแน่นอน แจก10,000ดิจิตอลแน่นอนมีแน่นอนได้แน่นอนกูไปเถียงกับส้มแม่งทั้งวันไหนเหี้ยเรื่องเนี้ยแต่ก่อนกูเถียงกับส้มแม่งชิบหายเลยนะเรื่องหมื่นดิจิตอลเนี่ย ฟันธงอ่ะกูฟันธงอ่ะไอ้เหี้ย ว่า10,000ดิจิตอลต้องได้แน่นอนแต่ถ้าไม่ได้นี่ชิบหายเลยไอ้เหี้ย แต่ไม่เป็นไรหรอก กูหน้าด้านพอถ้าเพื่อไทยหน้าด้านกูก็หน้าด้านพอเอาเรื่องจริงอ่ะ หน้าด้านพอ แต่บอกไว้ก่อนนะเสียรางวัดนะ เสียรางวัดนะแย่นะ ไม่อะไรหรอก แต่ในใจก็ยังเชื่อว่านายกเศรษฐาต้องทำได้และรัฐบาลเพื่อไทยต้องทำได้ แต่ ก็ต้องคิดกลับด้วยนะต้องคิดกลับนิดนึง นะไม่ใช่ว่าจะ กลัวเหมือนกันเสียวเหมือนกันไม่ใช่ไม่เสียวนะครับถึงแม้ผมจะเป็นนายแบกเพื่อไทย ผมก็ยังเสียวนะดังนั้นเนี่ยช่วงเนี้ย อุบไว้ก่อนรองงบประมาณมาก่อน รองงบประมาณมาก่อนแล้วค่อยว่ากันได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้เนี่ย บอกว่า ส้มมาเต็มๆนะมึงจะบอกไว้ให้ส้มมาเต็มๆเลยนะ นะ ที่ผมพูดไม่อะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่า ให้คิดได้สองมุม ถ้าได้ก็ดีไป คือถ้าได้เนี่ย ไม่โดนด่า ถ้าได้นะไม่โดนด่าไม่โดนยำ FC เพื่อไทยก็จะได้สบายใจด้วยคนที่เป็น FC รัฐบาลชุดนี้เขาก็สบายใจด้วยแต่ถ้าไม่ได้ก็โดนทนด่าโดนทนด่าไปสักปี2ปีแล้วจะรู้สึก